สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจะมาแนะนำตัวเองในวันนี้ เพราะว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถามว่าเวลาพูดทำไมพูดเหมือนไม่ค่อยชัด อยู่แคนาดาพูดภาษาอังกฤษเยอะหรือไงทำไมพูดไม่ชัด จริงๆแล้วพูดไม่ชัด เพราะว่าเป็นคนพูดภาษาสุโขทัยฮะ เอาเอาละ คลิปนี้ก็เลยจะมาพูดภาษาสุโขทัยกันเลยดีกว่าว่าทำไมถึงพูดภาษาไทยไม่ชัด อังกฤษก็ไม่ค่อยชัด เอาละนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมาก เพราะว่าวันนี้หิมะตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูบรรยากาศ ดูสิอ่ะรถอะเต็มไปด้วยหิมะเลยมั้งดูสินะหิมะเต็มไปหมด ตื่นขึ้นมามองเห็นขาวไปหมด คนไม่ออกจากบ้านกันเลยแหละ ดูนะ จะเดินลงไป ดู ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ เกือบ อืม เกือบห้าเซนได้อะวันเนี้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะเป็นร้อยเลย ปกติถ้าหิมะตกอะเราจะต้องโรยเกลือไว้ก่อน เพราะว่าเกลือมันจะทำให้หิมะละลาย ถ้าอย่างเงี้ย ดูสิอะมันจะทำให้รถอะขี่ออกไปยาก มองไม่เห็นกระจกเลยทีเดียว เราต้องมาปัด โอ้เย็นมาก ว้าวเย็นมากเลยทีเดียวมือแข็งเลย เย็นเลย มือแข็ง ก็ไม่มีอะไรมาก จะมาแนะนำตัวเองว่าเป็นคนสุโขทัย ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในแคนาดา แล้ววันนี้หิมะก็ตก แล้วก็ฝากพี่ๆ น้องๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนสุโขทัยที่มาอาศัยอยู่ในแคนาดา ใช้ชีวิตอากาศติดลบวันนี้น่าจะติดลบสิบองศาได้ เริ่มหนาวแล้ว เย็นมาก ทุกทุกที่ขาวไปหมดเลย คนที่นี่ถ้าอากาศเย็นเขาจะไม่ออกไปไหน เพราะว่าเวลาขับรถบนท้องถนน มันจะลื่นแล้วมันจะอันตราย เขาก็เลยไม่ค่อยออกไปไหน แล้วพอดีวันนี้มันเป็นวันเสาร์ เขาก็อยู่บ้านกัน <coughs> ผิงไฟอยู่ที่บ้านกัน เผามาสเอ่อผิงอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ย่างมาร์ชเมลโล่กินกันกับเด็กๆ ถ้าบ้านไหนมีเด็กเขาก็จะ ย่าง มาร์ชเมลโล่ กินกันอยู่ที่บ้านไม่ออกไปไหน ที่นี่พยากรณ์อากาศแม่นยำมาก ถ้าบอกว่ามีหิมะตกก็หิมะตก ถ้าบอกว่ามีฝนตกก็ฝนตก ถ้าวันไหนมีแดด ทุกคนจะเตรียมออกไปเดินข้างนอกทันที แต่น้อยมากที่จะมีแดด อ๋อดูสิอะ เดี๋ยวให้ดู สูงมากเลย ขาวไม่หมด มองแทบไม่เห็น จะเดินออกไปหน้าบ้านก็ยังไงยังไงอยู่ เดี๋ยวให้ดูต้นไม้ แห้งแต่ไม่ตายนะ ต้นไม้ที่เนี่ย ทน ทนหิมะมากเลย ทนอากาศเย็นมากเลย โอ้ย ขาวไปหมด ยังไงฝากพี่ๆน้องๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนสุโขทัยที่ใช้ชีวิตอยู่ในแคนาดาด้วย เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวมากจริงๆ วันนี้ก็มาแนะนำตัวแค่นี้แหละ อย่าลืม พี่ๆน้องๆ ช่วยเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวมีอะไรดีๆที่แคนาดาจะมา ทำวิดีโอให้พี่ๆน้องๆได้ดูอีก วันนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าหนาว บ๊ายบาย